สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักของแอนแอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้มาอัปเดตความน่ารักของน้องเนเน่ค่ะ วันนี้น้องเนเน่เดินทางกลับปักกิ่งด้วยชุดหมีสีเขียวน่ารัก มีแฟนคลับที่ไปส่งน้องเนเน่นะคะ ก็แอบถามว่า ซูเปอร์โนวาเกมปีนี้เนเน่เน่ลงแข่งอะไรบ้าง ซึ่งน้องเนเน่ก็อุบไว้ไม่บอกเช่นเคยค่ะ เป็นความลับ แต่ว่าก็มีแฟนคลับก็ถามด้วยนะคะว่ามียิงธนูไหม น้องเนเน่ก็แบบทำท่าทางว่ายิงธนูแบบนี้เหรอ เนเน่ไม่บอกหรอก น้องเนเน่และแฟนคลับนะคะ ก็เดินไปคุยไป แฟนคลับไปไปส่งน้องเนเน่ถึงรถเลย ก่อนจะบอกลากันนะคะ แฟนคลับก็ได้ อ่าบอกให้น้องเนเน่ดูแลตัวเองนะคะ เป็นภาษาไทยด้วย
ตัวเองนะคะ
ตัวเองนะคะ
ดูแล照顾好自己。
拜拜。มาต่อกันที่ อ่ะคลิปที่น้องเนเน่นะคะ ไปอัดรายการซูเปอร์โนวาเกมโดยที่น้องเนเน่นะคะ ปีนี้อยู่สีฟ้าค่ะ ดูจากแฟนคลับนะคะ แฟนคลับมองเห็นน้องเนเน่ตั้งแต่นั่งรถผ่านไป แล้วก็ตะโกนเรียกชื่อน้องเนเน่ด้วยค่ะ เหล่าแฟนคลับนะคะ เมื่อเห็นเนเน่ก็ตะโกนเรียกชื่อสุดเสียงเลยค่ะ น่ารักมากๆเลย หนูลงแข่งกีฬาอะไรนะ ปีนี้นะคะน้องเนเน่อยู่สีฟ้าค่ะ อยู่ทีมอินเตอร์ทีมต่างชาติ ซึ่งนอกจาก สีฟ้าจะมีน้องเนเน่นะคะ ยังมีน้องนายและน้องแพทริกอยู่สีเดียวกันด้วยค่ะ จากรูปนะคะที่แฟนคลับถ่ายมา ก็เห็นพี่เน่นะคะ ดูนิ่งๆ แฟนคลับถึงกับตกใจเลยค่ะ เพราะว่าปกติไม่เคยเห็นพี่เน่ ไม่เคยเห็นเมนตัวเองนะคะ นิ่งได้ขนาดนี้ค่ะ แต่ว่าภาพต่อมาเริ่มมีเสียงแล้วค่ะ ไทยกว่าลายทั้งสามคนอยู่ด้วยกัน ในทวิตเตอร์ของคุณพายอันนี่นะคะบอกว่าไทยกว่าลายสามคนนี้นะคะอยู่ด้วยกัน เสียงของพวกเขาเหมือนมีลำโพงติดตัวเลย พวกเขาดูเฮฮามาก แต่เมื่อพวกเขาเห็นกล้องนะคะ พวกเขาจะเข้าสู่โหมดค้างคาวเลยค่ะ ซึ่งก็มีแฟนคลับออกมาอธิบายเพิ่มเติมนะคะว่า โหมดค้างคาวในที่นี้ก็คือโหมดนิ่งสงบนั่นเองค่ะ รอดูความโบ๊ะบะของไท่กั๋วไลน์กันได้เลยนะคะ ตอนเลิกงานนะคะ น้องเนเน่ดูเหนื่อยมากมาก แต่ก็ยังคงทักทายแฟนคลับ ทักทายทุกคนเหมือนเดิมค่ะ มาต่อกันที่รูปและคลิปของน้องเนเน่นะคะ และเหล่าอะตอมที่ไปรับน้องเนเน่ที่สนามบินหนิงปัวเยอะมากเลยค่ะ แถมงานนี้นะคะยังตกขาจรเข้าด้อมได้อีกเพียบเลยค่ะ ในระหว่างที่น้องเนเน่กำลังถ่ายรูปกับแฟนคลับอยู่
นั้น สังเกตพี่เสื้อขาวใส่แว่นที่กำลังเล่นมือถือนะคะ
พี่แกเริ่มมองเห็นคนสวยแล้วค่ะ เริ่มมาเป็น step step แล้วค่ะ เริ่มมาจากข้างหลัง มาข้างๆ แล้วก็มาส่องข้างหน้าค่ะ ดูนะคะว่าแกจะทำยังไงต่อไป เริ่มยิ้มกรุบกริบแล้วค่ะ หยิบมือถือขึ้นมาหรือเปล่า ยังไงคะคุณพี่ คุณพี่มองความสวยนานแล้วนะคะ คุณพี่จะยังไงต่อคะ และแล้วแกก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายจริงๆค่ะ ที่สนามบินหนิงปัวครั้งนี้นะคะ มีแฟน ไม่ใช่แฟนคลับ มีขาจร ถามกันเยอะมากเลยว่าวันนี้ดาราคนไหนมาหรือเปล่า คนมารับเยอะจังเลย เชื่อว่าที่สนามบินครั้งนี้น้องเนเน่ต้องตกขาจรเข้าด้อมได้เยอะมากๆเลยล่ะค่ะ
Mm. Wake up on Sunday night, there's no one here by my side. Yeah. But in my dream I have you holding me tight. I've been writing down all the songs, but don't know why it's always you come along. And I can feel you're here. Oh, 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 oh. It's always you. It's always You. Oh, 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 oh. It's always you. It's always you. Wish you remember our first kiss just like the first time you saw me. Like this, on a day like this, hey. Wish we go back to July sixteenth. I love that you say you love me. Like this, like together, together again. Wherever you go, I will
ภาพ นี้ทำให้เห็นว่าแฟนคลับไปรับน้องเนเน่เยอะมากจริงๆนะคะ
on a day
ดูความน่ารักตัวเล็กตัวน้อย
Just promise
แม้ว่าจะถ่ายไกลๆ ความสวย ความน่ารักนั้นก็โดดออกมาเลยค่ะ
together, together
ขอขอบคุณรูปและคลิปจากแฟนคลับของเนเน่ทุกๆท่านนะคะ
again.
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ